รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
น้องเหมย
อะไร
แกเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า เขาจ้างแกมาเป็นเมียปลอมๆให้กับคุณชายเฉยๆแกไม่มีสิทธิ์
ใช่ แกเป็นแค่เมียในนามแกไม่มีสิทธิ์อะไรเลย
ใช่
ปุบปากเธออีปีศาจโควิด
อันนี้ไม่ใช่ไวรัส
รูปร่างมันไวรัส
เอ๊ะพอได้ละ
กำลังจะลงตับพ่ออยู่แล้วเนี่ย
ไม่ต้องงงไม่ต้องงงอะไรกันทั้งนั้น เรื่องมันจะจบถ้าพวกแกทุกคนไสหัวออกจากบ้านนี้ไป ไปกันซะนั่นคือตะปู This is the door.
นั่นคือประตู
This is the window.
นั่นหน้าต่าง
This is the table.
เอามาทุ่มหัว เอามาซะเยอะเลยจากคำนี้กูก็แปลไม่ได้แล้ว
Go
ออกไปซะ
ไม่
แกสองคนมันเลวจริงๆนะเจ้าสัวอุตส่าห์ชุบเลี้ยงแกมา
ใช่
แกนั้นมันเลวเนรคุณ
อะไร
แกคุณล่ะ พวกมึงจะออกไปดีๆหรือว่าจะออกไปแบบไร้วิญญาณ
นี่ลูกพ่อเอาไงเดี๋ยวนับ1 2 3นี่วิ่งเหอะอย่าอยู่เลยตาย
ได้
1
ไปที่เนี่ย
แกนี่มันเลวมากแต่อย่างนั้นแล้วก็อย่าอยู่เลย เฮ้ย
อะไร
ยิงนี่
ยิงทำไม
ไปงานกันนุ้ย
จะตายคนนึง ยังลูกกระสุนหมด ไป ออกไป
ไปงานจริง
แล้วก็ออกไปไงเดี๋ยวฉากต่อไปค่อยเข้ามาใหม่
เดี๋ยวไม่ทัน
ส่วนมึงอีเล้ง คุณครับ
คะ
อีเล้งนี่ปืนธรรมดาคงยิงไม่ตายนอกจากปืนแสงปรมาณูครับ
ต่อไปเดี๋ยวหนูจะทำมาหากินเรื่องมาบ้าเอง
แม่ ไม่ต้องห่วงจะทำมาหากินเลี้ยงแม่ สภาพอย่างนี้คงจะเป็นได้แต่
แล้วศพผัววะล่ะ
เอาลากออกไปด้วยสิไม่ต้องลากออกไปพวกแกไปกันแค่นี้พอศพของเจ้าสัวเนี่ยฉันจะสตาร์ฟไว้จองเอาไว้ฉันจะเก็บเอาไว้ดูฉากต่อไป
รีบหาหัวไปด้วย
เอาไป ออกไป
ตั้งหลักก่อนเราไปตั้งหลักก่อน
กวง
สำเร็จแล้ว
เราจะทำไงกับศพเจ้าสัวดี
จะทำไงเราก็เล่นอะไรสนุกสนานเอาปืนแหย่เข้าไปในรูจมูกก็ได้เราจะยิงก็ได้มันตายแล้ว
เราจะสตาร์ฟเอาไว้ เหมือนอาจารย์ใหญ่
ไม่ต้องเอามันไป
เก็บเอาไว้ดูที่นี่
มันจะได้ไปไม่ทันเขาจะได้ตัดเงินมัน
ปล่อยเถอะนานๆจะรับงานที
โอ้ยนานๆ ไม่ร้องไม่ร้องนะลูกแม่นะ ต้องเข้มแข็งนะ โอ้ จะไปกินไปนอนกันที่ไหน บางช่องก็ไม่มีแล้ว
คุณนายครับผมว่าคุณนายนะใจเย็นๆนะครับ คือตอนนี้ เราก็เสียทั้งเจ้าสัวนะครับเสียทั้งบ้านช่องแล้วเดี๋ยวเอางี้แล้วกันนะครับในฐานะผมก็อยู่มานานผมก็เดี๋ยวหาวิธีช่วยคุณนายเองครับ
หรือจะช่วยว่า
ครับ
บ้านช่องหรือยังไม่มีจะอยู่กันที่ซุกหัวนอนยังไม่มีจะซุกเลยพวกแกสองคน
อ้าว
จะเอาที่ไหนมาช่วยว่าจะไปนอนไหนไปกินไหนกันนะ
ทำไมเจ๊พูดอย่างนี้ล่ะครับ
อ้าว
ที่ผมไม่มีบ้านมีช่องอยู่ทุกวันเนี่ยก็เพราะครอบครัวเจ๊นี่แหละครับ
แล้วมึงไม่ซื้อบ้านซื้อช่องอ่ะ
ผมจะไปซื้อได้ยังไงเพราะผมเกาะเจ้าสัวกับเจ๊กินอยู่ นะครับก็ผมก็เกาะมาตลอดทีแรกว่าผมกะว่าเดี๋ยวเกาะสักหน่อยให้เขาหมดตัวแล้วเราก็ไปเกาะที่อื่นต่อดูที่ยังไงก็ไม่หมดผมก็เลยต้องทนอยู่มาทุกวันนี้แหละครับ
ที่อยู่นานนี่มึงไม่ไรรักกูเลยใช่ไหม
เปล่าครับท่านยังไม่หมดตัวครับ แต่ตอนจะหมดแล้วผมก็จะหาทางไปแต่ผมก็ยังสงสารไงเอางี้ เดี๋ยวผมหาทางออกให้เจ๊เจ๊ครับ
เอายังไงดี
เจ๊พอจะขับรถเป็นไหมฮะ
มาถามเลยขับรถเป็นจะทำไมทำไม
อย่างนั้นดีแหละครับ
จะขับเป็นทำไมอะไม่ได้เป็นเลือกขับอยู่ทุกวันว่าไม่เคยขับเลย
ไม่ใช่ฮะตอนนี้เราไม่มีรถผมจะไปเช่ารถแท็กซี่ให้เจ๊ขับส่งผู้โดยสารไปก่อน
จะบ้าเหรอ
เอ้า
ว่าเป็นคุณหญิงคุณนายเป็นคนรวยเนี่ยไปขับแท็กซี่ได้ยังไงเลือกก็ไปขับสิ
ผมจะขับได้ยังไงผมใส่สูท
นี่ไม่มีจะกินกันอยู่แล้วมึงยังใส่สูทกันอีกเหรอ
เอาสูทไปขายได้ไหม
แล้วเราจะทำอะไรกินกันดีครับคุณนาย
จะให้ไปขับแท็กซี่เอางี้ดีกว่ามีมอเตอร์ไซค์ไหม มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ เจ๊จะไปทำอะไรครับ
ถึงตอนนี้มันไม่มีกินก็ต้องสู้ว่าจะไปขับวินมอเตอร์ไซค์
โอ้โห
ขับมอเตอร์ไซค์วินรับส่ง ผู้โดยสาร
ใช่
เจ๊ขับเป็นนะครับ
ขับไม่เป็น
อ้าวขับไม่เป็นแล้วเจ๊จะไปส่งผู้โดยสารได้ยังไง
ก็ไปอยู่ที่วิน เวลามีผู้โดยสารมาแล้วก็ถามว่าเขาว่าขับมอเตอร์ไซค์เป็นไหม ถ้าเขาขับเป็นก็ให้เขาขับแล้วเราก็ซ้อนเขาไป
รับ
ไอ้เจ๊ฉลาดว่ะ
ไปส่งเขา
รับเฉพาะคนขับเป็น
รับเฉพาะคนขับเป็น
เอาเดี๋ยวนะฮะไอตอนพอส่งเขาไปแล้วเนี่ยอ้าวแล้วเจ๊จะขับกลับแล้วจะกลับยังไงฮะ
เราก็ต้องคอยอยู่ที่นั่นแหละตั้งจุดคอยอยู่ที่นั่นถ้ามีผู้โดยสารที่จะกลับมาทางนี้นะถ้าเขาขับเป็นเขาก็ขับมาเราก็ซ้อนเขากลับมา แล้วก็เก็บค่าโดยสารเขา
แล้วมันก็มีปัญหาอีกแหละครับ
ยังไง
แล้วถ้าเกิดไอ้ ไปแล้วไอ้ทางนู้นมันไม่มีใครกลับมาเจ๊จะทำไงครับ
มันไม่มีใครกลับมาเลย
ใช่
ก็จะไปยากอะไร
ทำไงฮะ
ว่าก็เช่าโรงแรมนอนอยู่แถวโน้นรอคน
เจ๊
งบมันจะบานปลายแล้ว
มันจะบานปลายแล้วเจ๊คิดได้ยังไงครับไปเช่าโรงแรมนอนก็ลูกค้านะบ้าหรือเปล่าฮะ
ว่าไม่เคยออกมาทำมาหากินอย่างนี้เรื่องก็รู้อยู่จะทำยังไงดี
เอางี้ดีกว่าครับเจ๊ครับในเมื่อ เราไม่มีที่อยู่กันแล้ว คืนนี้ เราอาจจะต้องนอนที่นี่ก่อนครับ
คืนนี้น้องที่นี่
ใช่ครับแล้วพรุ่งนี้เราค่อยขยับขยายกันใหม่
ขยับขยายขยับไปไหนอ่ะ
ขยับไปนอนมุมนู้นนะฮะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วแต่ตอนนี้ฉันหิวมากแล้ว
เดี๋ยวครับคุณหนูครับใจเย็นครับแต่เรามานอนอย่างนี้ที่สาธารณะงี้บ่อยๆไม่ได้หรอกครับเดี๋ยวชาวบ้านว่าเอ๊ะทำไมบ้านนี้เขาพาหมามาบ่อยจัง
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่ อ้วนหิวมากเลยเดี๋ยวเลยสองคนไปหาอะไรไม่อ้วกินก่อนโอ้ย
เดี๋ยวครับคุณหนูครับ มันดึกดื่นป่านนี้แล้วจะหาอะไรกินที่ไหนครับเนี่ย
หมดแล้วเนี่ย
นี่เอางี้เดี๋ยวลูกนะถ้าหิวตอนนี้นะหาแมงสาบหาแมงเม่าหาไส้เดือนกินไปก่อน
นี่มาแล้วนี่ตัวนึงนี่มาแล้ว
ว่าเป็นคอนว่าไม่กินหนอนไม่กินแมงสาบ
เจ๊ครับให้เกียรติลูกสาวหน่อยนะครับ
เขาถามอะไรนะ
เขาไม่กินแมงสาบไม่กินจิ้งจก
ไม่
เขาจะ
ไม่กิน
ไม่กินไส้เดือน
แต่มีแบบลูกจิ้งจกมั้ง
อ๋อลูกจิ้งจกตัวเล็กกินง่ายกระดูกมันอ่อนโอ้ย
ไม่ได้ ว่าเป็นคอน
คุณนายให้เกียรติลูกสาวหน่อยนะครับเขาเป็นผู้หญิง
ครับ
อ้าว
ครับมาวันนี้
นี่
เราสองคน
มา
ขายปลา
ปลา
อกกระแร้
โอเค
ของเรา
เรา
อร่อยมาก
มาก
สารกันบูดก็ไม่มี
มี
ถึงมีก็ไม่มาก
มาก
ถึงมากกินก็ไม่ตาย
ได้
ปลาของเราเก็บได้หลายวัน
วัน
เก็บไว้ก็ไม่เน่า
เน่า
ถึงเน่าก็ไม่บ่อย
บ่อย
ปลาของเรา
เรา
ขายก็ไม่แพง
แพง
ถึงแพงก็ไม่มาก
มาก
มาวันนี้
นี่
ถ้าขายไม่ได้
ได้
พวกเราก็ไม่กลับ
ครับ
Stop your mouth นี่ลูกขายอย่างนี้แล้วเมื่อไหร่มันจะขายได้ตั้งใจขายเข้าใจไหม
จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋ อย่าหลอกอย่าหลอนกันเลย
จะบ้าเหรอ
กลัวแล้ว
ฉันเป็นคอนมีอะไรมาขายมั่งจ๊ะ
โอ้โหมีมาขายปลาอกกระแล้จ้ะปลาอกกระแล้หวานจ้ะ
ขอโทษนะครับคือคุณหนูกำลังหิวนะครับเอาอะไรมาขายครับเนี่ย
ปลาอกกระแล้ครับเห็นเป็นเครื่องจักรรถยนต์หรือไงครับ
ดูไกลๆมันไม่เห็นนะครับ
ครับผม
ขายยังไงครับ
ก็ขายอย่างนี้แหละครับบางวันผมก็ยืนขายบางวันผมก็ตีลังกาขายครับ
ไม่ใช่ครับเท่าไหร่ครับ
อ๋อเท่าไหร่คนกันเองลดกันได้ครับ
แล้วมาเท่าไหร่ครับ
ก็เท่านี้แหละครับ
ผมถามว่าขายยังไงครับ
ก็ขายเป็นห่อใส่ถุงมานี่ไงครับ
จะได้ซื้อไหมวะเนี่ย
เอาก็ ซื้อก็ซื้อสิครับ
ใจเย็นๆครับอย่าเพิ่งแบมือขอตังค์ครับผมถามว่าขายยังไง
อ๋อขายยังไง
ราคาเท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่ก็ถามให้มันชัด
อ๋อราคาราคาเท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่ก็ถุงเล็ก130
แล้วถุงใหญ่ครับ
130ครับ
ทำไมราคามันเท่ากัน
ราคาเท่ากันเปลี่ยนแต่น้ำมันที่ทอดครับ
โอ้ อัน
น้ำมัน
นี้ฉีกมาจากจาน
ใช่ครับท้องฉีกครับ
คุณหนูครับสนใจไหมครับ
ครับผมเป้าก็ได้หวานครับ
กินได้หมด
ฮะ
หวานไม่หวานข้าวอะไรกินได้หมดตอนนี้
เฮ้ยเนี่ยเรื่องพวกเรื่องตลกกันพอเลยยังล่ะฮะขายของเนี่ย
พอได้ฮาแล้วครับ
ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้ว
ง่วงแล้วไปหาอะไรมาปูให้อ้วนนอนทีแล้วข้าว
เอ้ยเดี๋ยวคุณนายเก๊กฮวย
เอาคุณนาย
กิมฮวย
กิมฮวย
คุณนายกิมฮวยครับ
อะไร
บ้านช่องก็มีทำไมไม่ไปนอนล่ะครับมานอนอะไรที่นี่นะครับ
พูดทำไมอ่ะ
ทำไมล่ะครับคุณนาย
ใจดำอ้ว ตอนนี้บ้านช่องอ้วก็ใหม่มีแล้วผัวก็มาตาย ไอ้นาง ไอ้เหมยอ่ะมันโกงทรัพย์สมบัติว่าไปหมดเลย ออกมาแต่ตัว
โอ้นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับผมงงไปหมดแล้วนะครับ
เอางี้นี่ไอ้น้องเองไม่ต้องงงเลยนะ เดี๋ยวเอาไอ้ปลาอะไรปลาจักระแลอะไรนี่
ปลาอกกะแลครับ
ไอ้ปลาไอ้เนี่ยเอาให้คุณหนูกินก่อนนะเดี๋ยวจะเล่าให้แกฟังให้ละเอียดยิบเลย
อ๋อได้ครับ อ๋อ ไม่ทันแล้วล่ะครับ
ทำไมอ่ะ
คุณหนูของคุณน่าจะกินคนขายปลาด้วยเลยล่ะครับ
โอ้
ตายแล้วตายแล้ว
มีวิธีกินด้วยอ่ะ
ลูกเอ้ยทำไมทำอย่างเงี้ย
โอ้ยมาม่าหนูหิวว่ะ
ออกมาก่อนออกมาก่อน
เหมือนดูหนังเอเลี่ยนเลยก็ไม่รู้นะ
ไอ้ลอย ฟังเอ้ย โย เนี่ยไม่ต้องห่วงนะ ไอ้ลอยเพื่อนฉันเนี่ยฉันรู้นิสัยมันดี
ยังไงวะ
ไอ้ผู้หญิงสองคนเนี่ยมันคงไม่ชอบหรอก
ไอ้มึงถามมันก่อนสิมันชอบหรือเปล่า
ไอ้ลอย ชอบหรือไม่ชอบ
ชอบ
เฮ้ย
ไอ้มันชอบ
โอ้ยแต่ชอบมันก็คงไม่เอา
เอา
แปลว่า
ป้อนหน่อยป้อนหน่อยป้อนหน่อย
ไอ้ลอยมันชอบแบบนี้
ป้อนหน่อย
โอ้ย
นี่
อะไร
น้องเหมย โทรหาเพื่อนดึกๆดื่นๆเนี่ยแทนที่จะโทรมาเพื่อนไปเที่ยวกันนะไปกินนู่นไปกินนี่ บ้าบอโทรมาให้เก็บศพอะไรเนี่ยฮะ
ใช่เลยนี่ฉันไม่ใช่ร่วมกตัญญูนะยะแล้วดูนี่ ตัวก็หนักแล้วยกได้ยังไงเนี่ยอ่ะก็นี่ไงเพราะตัวหนักนี่ไงฉันลองกันมาแล้วฉันน่ะไม่ไหวเฮ้ยนี่นางหลิน
ทำไม
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าตายสนิทหรือเปล่าอ่ะแกลองเช็คสิตายสนิทจริงไหม ลองดูสิ
น่าจะตายสนิทนะ
ดูก่อน นี่ หัวใจอยู่ข้างบน
เอาเหรอ
ฟังอะไรเนี่ย
ซ้าย
ฟังสิ
สนิท
สนิทไหม
ฉันจะช่วยแกเนี่ยมันก็ช่วยได้นะ แต่แกก็น่าจะรู้นะนางเหมยว่าของฟรีเนี่ยไม่มีในโลกนะจ๊ะ
โอ้ยงกเลย
โอ้โหเขาบอกฉันงกนี่ทำไมพวกแกจะแบ่งให้ฉันนิดหน่อยมั่งไม่ได้หรือไงฮะได้ข่าวว่าโกงเขามาเยอะนี่
โอ้โห
เล่นเขาหมดเนื้อหมดตัวแกไม่คิดจะแบ่งให้ฉันบ้างหรือไงฮะ
ทั้งฉลาดทั้งชั่วทั้งเลว นี่เรียกให้มาช่วยไม่ได้เรียกมาด่า
ด่าด้วยช่วยด้วยไม่ได้เหรอ
เสียเหอะนี่ช่วยช่วยฉันสักทีเถอะยกของออกไปข้างนอกที
ได้
เอางี้ดีกว่าคนละมุมไป
ไปเลยช่วยกันยกมันหนักอยู่เข้าใจไหม เรื่องนู้นแกอะ ตบอะไรกันนู้นเลย
ฉันนับ1 2 3แล้วนะออกแรงนะ1 2 3 1 2 3 1 2 3
โอ้ย
อะไรทำไมตัวมันหนักนี่วะ
โอ้ย
นี่
ตัวเล็กๆ
มันจะดึงไปได้ยังไงล่ะฉันดูอยู่ดึงคนละมุมอะมันไม่ไปอะสิสมองมีไหมโถอีพวกโง่
หน่อย ไอ้ศพไอ้เจ้าสัวเจ้าแสอะไรของแกเนี่ยมันตายนานหรือยังวะเนี่ยฮะ
เพิ่งตาย
เพิ่งตายเหรอ
ต่อต่อย
คนละมุม
มั่วไปหมดเล่น
คนละอันกัน
เพิ่งตายเมื่อกี้เนี่ยฉันก็เลยเรียกพวกแกมาช่วยยกนี่แหละ
มันก็ไม่กี่ฉากเองนะทำไมรีบตายอะแปลกจังเลยที่สำคัญน่ะ ศพเหม็นแล้วด้วยอะ
มีกลิ่นแล้วเหรอ
มีกลิ่นแล้วแกได้กลิ่นไหม
ได้กลิ่นนะ แต่ไม่รู้มันมาจากไหนเนี่ยสิ
โอ้ย
อะไร
อุ้ยตายตายบ้าบอไม่เคยเห็นนะ ปกติศพตายมันต้องเน่าจากข้างในนะแต่ทำไมศพเนี้ยเหม็นจากข้างนอกออกมา
เดี๋ยวกินศพ
กินอะไร
กินจักรแล้ไอ้นี่เอง โอ้ไอ้ตลกตัวเหม็นที่เขาล่ำลือกันนี่หว่า
นี่เรื่องจริงเหรอที่เขาบอกว่านุ้ยเต่าบินน่ะ
ก็นั่นน่ะสิ นี่โอ้โหไม่รู้เมียมันทนได้ไงนะ ไม่น่าเลยในกระเป๋ามีแต่ลูกกิ้งนะ
นี่ฉันว่ารีบๆช่วยยกศพไปเถอะเนี่ยอำยังไงจนศพเขินแล้วว่ะ
เขินอะไรอย่าว่าแต่จักรแล้เลยเหม็นกันนะไม่เชื่อถอดรองเท้าดูดิ
อย่าเลย
รองเท้าก็ไม่ใส่หูเหม็นเลยวันนั้นไปทำพิธีกันน่ะขึ้นไปบนศาลาไอ้นี่ก็ไปนั่งหน้าเลยมันยังไม่รู้ตัวไง
เอาเกงยีนกูคืนมาเลย รองเท้าอีกหลายคู่เลยที่เอาไปอ่ะ
โอ้โหเนี่ยอะไรวะมีอะไรงี้ด้วยเหรอนี่เล่นการแสดง
ไม่ใช่ก็กูเหม็นมึงเอาไปใส่ทำไมอ่ะ
มันไม่ได้เหม็นจริงไงก็เหมือนถั่วแระอำปากเหม็นแล้วเขาเหม็นไหม นี่อำจักรแลเหม็น
แต่มึงจริงจังไปเนี่ยยังหยอกหยอก
นี่หยอก ที่มึงตบกูเอาหัวกูคืนมาเลย
อ้าวขอโทษ หายกัน
ตบกูสมองกูมันไม่มีเลยทุกวันนี้ จริงๆแล้วกูไม่ได้เป็นโรคปอดเป็นมันเบาหวานอะไรหรอก
เป็นไร
แต่เขาตบมาสิ อยู่กับมัน11 ปีตบกูหัวหึงไปหมดแล้วเฮ้ยเอาไง
ตบแล้วดังว่าเหรอตบแล้วดังว่า
ตบแล้วดังตังไม่เอา ถึงไม่มีทุกวันนี้
เอาในเรื่อง ศพเจ้าสัวเพิ่งตายแต่ฉันอยากให้พวกแกเนี่ยมาช่วยฉันหน่อย เอาศพไปทิ้งที ไปช่วยกัน
เอาไง
ก็เอาไว้บ้านหลินนี่ไง
เฮ้ยจะไปบ้านฉันได้ยังไงไม่ใช่คนเยอะ
อ้าวบ้านอีแล้วกัน
ว้ายไม่ได้นะคะเดี๋ยวผู้ชายของอีตกใจ
โอ้มันเลี้ยงผัวฝรั่งไว้ เอางี้ดีกว่าเอาให้มันพ้นจากบ้านนี้ไปต่างคนต่างช่วยกัน
มาช่วยกันดีกว่า
1 2 3 4เอ้ยเดี๋ยวดึงงั้นไม่ได้ต้องเปลี่ยนมุมแกมาทางนี้มั้ง
ไปนู้น
แกมานู้น
ช่วงท้ายจะหนัก
ถ้าเงี้ยได้
มา
หนึ่งตัวสาม
โอ้ย เอาอีกแล้ว นี่ ฉันเห็นอีกแล้ว ดึงคนละมุมแบบนั้นอ่ะมันก็ไม่ไปอะสิ แหม่โง่จริงเลยพวกแกอ่ะ
นี่ ใครโง่กันแน่มันก็อยู่กันเป็น4 คนเนี่ยว่าคนนั้นโง่คนนี้โง่มึงฉลาดนะมึงยกคนเดียวสิไปอ่ะ
ให้ฉันยกคนเดียว ตอนแรกกะว่าทรัพย์สมบัติที่ได้มาเนี่ยจะแบ่งให้สักคนละ10 ล้านแล้วก็จะแบ่งหุ้นส่วนให้ขับให้สักหน่อยโอเคถ้าไม่เอากลับไปซะไป
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เอามึงยืนบื้อทำไมอ่ะฮะมึงจะช่วยเขาที่หลังอย่าไปพูดจาให้คุณเหมยเนี่ยเขารู้สึกแย่รู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจ
เรียกว่าอะไรนะ
คุณเหมย
โอ้แบ่งเงินให้
แบ่งเงินให้
แบ่งเงินให้เรียก
คุณเหมย
แล้วถ้าไม่ให้
อีเหมย แต่อันนี้ซ้อมเรียกจริงๆนี่คุณเหมย
เอาอย่างนี้10 ล้านไม่คงไม่พอเอาไปคนละ15 ล้าน
โอ้ย
แต่แกต้องรับปากว่าแกสองคนเป็นคนจัดการเอง
ไม่ต้องเลยไม่ต้องให้ใครจัดการศพนี้ฉันจัดการคนเดียว
เอามึงแบกไหวเหรอ
สบายมาก
ลองดู
ทำไง
ฉันเองอยู่เฉย
จัดการ
ยากเย็น มันไม่ไป
โอ๊ย
เฮ้ย โอ้โห
เอาไงแล้วไงต่อล่ะ
ฉันจัดการเอง
โอ้ไอ้นี่ดูในทีวีมันล้อหล่อเลยตัวจริงมึงทุเรศมากเลย
ฉันเอง
โอ้นี่ดูนี่ดูนี่ โอ้อ้วนชัด
ๆมันเล่นฟิตเนสหรือเปล่ากล้ามเนื้อเปล่า
กล้ามเนื้อแล้วมึงจับดูดิเละหมดอะ เห็นไหม
นี่ไงกล้ามยังเป็นลูกอยู่เลยเนี่ย
เฮ้ย นี่ไงไม่ต้องตกใจ
อะไรอะ
ศพตายใหม่ๆเส้นมันจะยึดอย่างนี้
จริงเหรอ
จัดการซะแกรับปากแล้วแกจะจัดการคนเดียว
อุ้ยศพนี่นี่ปากระบนจริงไม่เห็นแกเงินกูไม่ทำจริงนะมึงเฮ้ยเฮ้ย
จ้า
เฮ้ยอะไรวะทำไมมันขึ้นมาอย่างนั้นอะ
เส้นมันยึด
อ๋อ นี่
ว้าย
เป็นไงล่ะ
เอาแล้ว
โอ้โหเหม็นกลิ่น
ไป
ได้
เฮ้ย ทำไมมันเด้งไปเด้งมาอย่างเงี้ย
เอาลงสิก็กดลงสิ กดลงไป
โอ๊ย
อยู่นี่ จะเอาไหมเนี่ยเงินเนี่ย
เอาดิ
เป็นหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ รู้มากรู้มากใช่ไหมได้ ไอ้ศพ <laughs> นี่ดู
อะไร
ศพสั่น
สั่นมันเมื่อยก็กูบอกแล้วมันอ้วน มันอ้วน เฮ้ยเดี๋ยวจะทำอะไร อัดกึด เฮ้ยไม่ อย่าเยอะอย่าเยอะ
เยอะไป
นิด
ขึ้นมา
ขึ้นมา
เต็ม
ก็เขาดึงอ่ะ
โอ้ไม่เอาเอาแบบนี้แบบนี้พอเอาแค่นี้พอโอเค
ยิ้มขึ้นมาโป๊ะ
เต็ม ย่อๆหน่อยย่อๆหน่อยนั่นแหละเอาหนึ่ง โอ้
รู้
มากเฮ้ย เฮ้ยมึงก็เบี่ยงทางนี้นิดเบี่ยงทางนี้มาหน่อย
เมื่อกี้ขึ้นมามันปุ๊บนี่ เดี๋ยวรอบนี้ทำอะไรเนี่ยปุ๊บ
เฮ้ยลิ้นศพเจ้าสัวมองตาขวางเลยว่ะ
ลงไป
เต็มเลยเอาผ้าถลกออก
รู้มาก รอบนี้นะเอาเนี่ยจมูกอันทรงเกียรติเนี่ยลงมาในร่องของฉัน นี่
อย่าเยอะอย่าเยอะเดี๋ยวมันเซ็นเซอร์น่าเกลียดนิดนึงนิดเดียวพอนิดเดียว
โอ้โห เยอะไปแล้ว อย่าโชว์แรงหนาเนี่ย พูดสักที พูดสักทีดิ
อะไร
พูดสักที
เสียงอะไรมาเมื่อกี้เล่นแบบนี้
ไอ้
โอ๊ย
ไปเองก็ได้
ไม่นอน
นี่ก่อน
พี่รีบไปงาน
ต้องหั่นก่อนที่
นอนเล่นโอ้โหมือไปโดนจักรแล้
เฮ้ยมึงว่าอะไรนะ
พี่หลุยไปแล้วผมจะเล่นกับใคร
ไหนมึงบอกกูถ้าพี่หลุยไปแล้วมึงจะโล่งไง